ทุกท่านคงทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าจำนวนมนุษย์เนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เราสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ได้เราต้องมีอาหารที่มากเพียงพอครับโดยแหล่งอาหารอันนึงที่สำคัญคือแหล่งของโปรตีนฮะ แหล่งโปรตีนที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยมีข้อเสียหลายประการฮะส่วนมากก็คือการขาดความยั่งยืนและเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องมาศึกษาให้ละเอียดมากขึ้นนะครับโดยแหล่งโปรตีนใหม่ๆที่นำมาศึกษาเนี่ยอาจจะเป็นโปรตีนจากพืชแหล่งโปรตีนจาก single cell ต่างๆแต่ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือแหล่งโปรตีนจากแมลงครับ ในทั้งหมดนี้นะครับที่เราทำงานทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแมลงเนี่ยอยู่ในเศรษฐกิจพัฒนาที่ยั่งยืนเรียกว่า BCG Economy อย่างชัดเจนนะครับแมลงถึงเข้าสู่เศรษฐกิจของ BCG Economy ทั้งหมดและสร้างความยั่งยืนต่อไปได้ครับ